โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน เรื่องจุติราชันเซียนสวรรค์แห่งนครนะครับสำหรับในเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอฝากเพจผู้แปลไว้ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เลยนะครับ ก็เพจอยากพากย์อยากแปลนะครับสำหรับเรื่องนี้จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลย นี่พ่อนี่นะ พ่อโทรมาหางั้นเหรอทำยังไงดีล่ะ รับก่อนแล้วกันปุ๊บ เอ้ยไอ้ลูกเวนได้ยินพ่อหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหลพ่อนี่พ่อจริงๆด้วยเป็นพ่อจริงๆเฮ้อไม่จริงน่าแล้วจะเงียบใส่พ่อทำไมกันล่ะ แกบอกมาเลยนะว่าแกทำอะไรลงไปนะอยู่ดีๆพ่อเองก็ได้รับคำชมจากเสี่ยวหมิงเฉย เฮ้อพ่อนะบอกเลยนะว่าถ้าแกทำอะไรผิดกับเธอแล้วก็พ่อนี่แหละจะตบหน้าแกเอง เฮ้อพ่อตอนนี้พ่ออยู่ที่ไหนนะเฮ้อก็กำลังไปบ้านเสี่ยวหมิงนะโว้ยแกเองก็มาด้วยดิ บ้านของไอ้โง่นั่นน่ะเหรอฉันเองไม่ค่อยอยากไปเลย พ่อนี่เป็นความผิดของผมเอง ผมผิดเองแต่เรื่องนี้น่ะ เฮ้ เด็กโง่ ฉันจะตำหนิแกยังไงกันล่ะใครจะไปรู้เหรอว่าไอ้เสี่ยวหมิงน่ะจะทำเรื่องแบบนี้เธอเป็นคนโกหกดังนั้นเธอเป็นความผิดของเธอแต่ เรื่องขี้ปะติ๋วแบบนี้น่ะพ่อแกเห็นอะไรมาตั้งเยอะมากมายกว่านี้ตั้งเยอะเลยนะถ้าเราสู้ต่อไปเราเองก็ต้องผ่านไปได้แน่นอนเชื่อพ่อสิ ครึ่งเดือนต่อมา หน้าหนาว เฮ้อนั่นมัน เจ้าของโรงงานไม่ใช่เหรอเขามาทำอะไรที่นี่นะ นั่นน่ะดิเขามาทำอะไรที่ขนส่งนะใช่ใช่ ฉันได้ยินมาว่าลูกชายของเขาถูกโกงเงินแล้วก็ก่อนหน้านี้ในถงโจแถมลูกชายเองก็มือหักอีกด้วยเขาน่ะตอนนี้น่ะยังเป็นหนี้มากมายกับผู้ปล่อยเงินกู้อีกด้วยเฮ้องั้นเหรอ และตอนนี้น่ะเขาเองก็น่าจะกลายเป็นขี้แพ้เต็มตัวแล้วขอบคุณครับสำหรับเงินอาจิ้ว2074โอ้ ฤดูใบไม้ผลิ ปีหน้าเมื่อไหร่แล้วก็เจ้าหนี้ก็จะถูกขายถึงตอนนั้นแล้วก็น่าจะพอสำหรับดอกเบี้ยในเดือนหน้าแล้วละ ฮ่าน่าแปลกจังเลยนะ เออ ทำไม นี่เองก็เที่ยงคืนแล้วพ่อยังไม่กลับมาอีกนะ กลับไปตามหาดีกว่านะ ปิดแป๊บ ตึง เออ เดินตอกแตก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 เอ๊ะนั่นใครน่ะ เห็นศพด้วยละทุกคน เฮ้เอ๊ะนั่นอะไรเหรอโอ้ ไม่จริงนะอย่าให้เป็นพ่อเลย เออวิ่งไป ฟุบฟุบฟุบไม่สนอะไรแล้ว มือเจ็บก็ตามเถอะ นี่เราไปเดี๋ยวนี้เลย ถอยไปให้หมด เฮ้ย เด็กน้อย บุคคลนอกที่ไม่เกี่ยวข้องนะ อยู่ห่างหน่อยนะ เออไม่จริงนะตรุษจีนปีนี้ เออไม่นะ เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อเกี๊ยวตอนที่พ่อกลับมาให้นะ พ่อ ชีวิตก่อนที่พ่อของฉันจะตายไป มันเป็นฝันร้ายมากเลย ฉันเองก็ไม่เคยลืม ถึงแม้ว่าฉันจะกลายเป็น เซียนแล้วก็ตาม แล้วก็กลายเป็นตำนานแห่งทะเลเลือดแล้วก็เถอะ เฮ้อฉันเองก็ไม่สามารถลืมเรื่องนั้นได้ ฉันใช้เวลาหลายหมื่นปีเต็มๆในการชุบชีวิตพ่อโดยทุ่มเทโดยวิชาการทางป้ายใต้สวรรค์ สุดท้ายแล้วเองมันเองก็ล้มเหลว และความเสียใจนี้ก็ค่อยกลายเป็นความหมกมุ่น มันนั้นดันกลายเป็นอุปสรรคในการพัฒนาฝีมือของฉัน ตอนนี้ฉันวางแผนว่าจะไปตามหาพ่อในทันที แต่ฉันกังวลว่าการเปลี่ยนแปลงของฉันขณะนี้จะทำให้พ่อนั้นอึดอัดเอาเปล่าๆเฮ้อ ดีแล้วเถอะ เริ่มต้นใหม่ชีวิตนี้น่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องแตกต่างไปจากเดิม คุณลัว ตอนนี้คุณหลัวว่างหรือเปล่า ผู้อำนวยการของฉันอยากจะคุยกับคุณน่ะ มันเกี่ยวกับเงินสำหรับภารกิจนี้น่ะ เออ งั้นก็ไว้คุยทีหลังนะ เออ ตอนนี้น่ะ ฉันมีเรื่องอื่นที่จะต้องไปทำก่อนน่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคุณจะทำไมงั้นเหรอ คุณจะรีบจังเลย เออ ไปเอารถมาเถอะ ค่ะแค่นี้แหละ เออ ก็จบแล้วนะครับ To be continue สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แหละ ตัดต่อนานชิบหาย2 ชั่วโมงแล้ว ไปทำการบ้านละ